สิ่งหนึ่งที่ทำให้หวานตัดสินใจในการที่จะแบบเลือกไปฉีดวัคซีนนะคะ HPV ก็คือเคยดูคลิปคลิปหนึ่งแล้วมีคุณหมอท่านหนึ่งเขาแบบพูดขึ้นมาว่า ไม่ว่าจะมะเร็งอะไรอะค่ะมะเร็งตับมะเร็งนู่นมะเร็งนี่ยังไม่มีอะไรที่แบบป้องกันได้ แต่มีมะเร็งเดียวที่เราสามารถป้องกันได้ก็คือมะเร็งปากมดลูก สวัสดีค่ะมาพบกับแม่บ้านแม่แมวนะคะ วันนี้หวานขอมาแชร์ประสบการณ์ในการไปฉีดวัคซีน HPV หรือว่าวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเผื่อใครกำลังแบบลังเลว่าจะฉีดดีหรือไม่ดียังไงก็ฟังรีวิวกันก่อนก็ได้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันมี สาม แบบก็คือมีมีฉีดแบบ สอง สายพันธุ์ สี่ สายพันธุ์ แล้วก็ เก้า สายพันธุ์หวานเองก็เลือกฉีดเป็น เก้า สายพันธุ์ไปเลยนะคะ ครบครบจบจบไปทีเดียวหวานเองก็หาข้อมูลมาสักสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ที่หวานหาไปเรื่อยๆก็เจอของ เอช ดี Mall ขึ้นมาก็เลยแบบไปสอบถามเขา แล้วใน เอช ดี Mall ก็คือราคาถูกกว่าในโรงพยาบาลนิดนึง แล้วก็สามารถเลือกโรงพยาบาลใกล้บ้านได้ด้วย ซึ่งในการฉีดก็คือฉีดทั้งหมด สาม เข็มด้วยกันนะคะ ซึ่งหวานไปฉีดเข็มแรกมากลางเดือนมิถุนา เข็มที่ สอง ของหวานนะคะ ก็เว้นไว้ประมาณ สอง เดือน ไปฉีดอีกทีก็คือกลางเดือนสิงหา และเข็มที่สามนะคะนัดไว้ประมาณกลางเดือนธันวา ก็คือเข็มแรกห่างประมาณ สอง เดือน แล้วก็เข็ม สาม ห่างจากเข็ม สอง ประมาณ สี่ เดือนแบบนี้หวานเองก็ถามคุณหมอก่อนที่จะฉีดก็คือ ถ้าเราฉีดครบ สาม โดสแล้วเราเราแบบจะต้องกลับมาฉีดอีกไหมอะไรเงี้ย คุณหมอก็บอกว่าฉีดครั้งเดียวก็คือได้ตลอดเลย นอกจากว่าอนาคตเนี่ยเขาจะแบบมีนวัตกรรมใหม่ ฉีดวัคซีน HPV ให้ครอบคลุมถึง สิบห้า สายพันธุ์อะไรเงี้ย แล้วเราค่อยกลับมาฉีดใหม่ เพราะเพราะว่าปัจจุบันนี้มันได้ เก้า สายพันธุ์เนี่ยคือสูงสุด อันนี้หวานบอกก่อนว่าถ้าเกิดเด็กๆอ่ะเขาจะฉีดกัน สอง เข็มเนาะพอผู้ใหญ่แต่หวานจำอายุไม่ได้นะ ก็คือเขาจะให้ฉีด สาม เข็มนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานอายุประมาณ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบตอนประมาณป ห้า ทางรัฐบาลนะคะเขาก็จะมีสนับสนุนวัคซีน HPV ให้กับเด็กๆอยู่นะ แต่ว่านะไม่แน่ใจว่าที่เด็กๆฉีดอ่ะมันครอบคลุมกี่สายพันธุ์นะคะ อันนี้ต้องไปหาข้อมูลเอานะ ส่วนของหวานเนี่ยตอนไปฉีดนะคะ ก็เลือกแขนที่ข้างที่ไม่ถนัดเนาะ ซึ่งตอนระหว่างเดินยาระหว่างที่ฉีดยาค่ะ จะรู้สึกปวดตามยาที่แบบไหลเข้าแขนเลย พอมันไหลมาตรงนี้ก็คือเริ่มปวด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  แต่ว่ามันจะปวดแค่ตอนฉีดยา พอฉีดเสร็จก็มีแบบปวดเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่ว่าไม่หนักหน่วง ไม่เหมือนกับฉีดวัคซีนโควิดที่แบบปวดล้าไปทั้งแขนอย่างนั้นไม่ใช่ อันนี้แค่ปวดแค่ตอนเดินยาแค่นั้นจบ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยสำหรับหวานนะ ก็คือชิลๆไปเที่ยวต่อได้สบายๆ ก็ประมาณนี้เผื่อใครที่แบบกำลังตัดสินใจที่จะไปฉีดอยู่ แต่ยังไงใครที่กำลังจะตัดสินใจหรือจะจองผ่านใครก็ตาม ยังไงหวานว่าแนะนำโทรไปถามทางโรงพยาบาลรายละเอียดอีกทีก่อนดีกว่าเพื่อแบบตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะ ก็ยังไงใครที่ไปฉีดมาแล้วอ่ะคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ามีอาการอะไรกันหรือเปล่าเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ